สวัสดีครับเพื่อนๆอาร์เซนอลทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกสี่ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับทีมชาตินะครับ เจ็บอีกแล้วครับผม นักเตะรายนั้นเป็นใครก็เราจะมาเปิดเผยกันครับ จบจากข่าวนักเตะที่เป็นการบาดเจ็บนะครับ เราก็จะมาดูแวดวงเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม เริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยครับ ประเด็นแรกนะครับ นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับทีมชาตินะครับ ก็คือทางเอมิล สมิธโรนะครับผม เอมิล สมิธโรนะครับถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่มีการแข่งขันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผม และตอนนี้ครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็มาเปิดเผยว่าเอมิล สมิธโรเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับผม ซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าอาการบาดเจ็บก็ไม่รุนแรงนักนะครับผม แต่ก็อาจจะมีการเสี่ยงนะครับที่ ในวันเสาร์นี้จะเจอกับทางลิเวอร์พูลครับ เอมิล สมิธโรก็น่าจะไม่พร้อมลงเล่นในเกมนัดดังกล่าวครับผม และทีนี้ครับเราก็จะมาดูภาพการฝึกซ้อมของนักเตะที่ไม่ได้เข้าแคมป์ทีมชาตินะครับ นักเตะชุดใหญ่ก็มีหลายรายครับ ไม่ว่าจะเป็นทางวิลเลียน ล็อบโฮดิ้ง ทางกาเบรียล มากาเยส ปาโปมาลี เดนิสเซบายอส รวมไปถึงคาร์ลอส แชมเบอร์ครับ ซึ่งสำคัญตรงที่ว่ามีกลุ่มนักเตะเยาวชนนะครับที่ทางอาร์เตต้าเรียกขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับผม ก็ตามคอนเซปต์ครับให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งที่มีแววดีนะฮะขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เพื่อพัฒนาฝีเท้าแล้วก็อาจจะมองเห็นโอกาสในการลงเล่นให้กับสโมสรชุดใหญ่ในอนาคตก็เป็นไปได้ครับผม แต่มีสิ่งที่เราจะต้องลุ้นก็คือทางบูโยซาก้านะครับยังไม่สามารถลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้เลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเจ็บนานขนาดไหนครับเพราะเป็นอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษครับผม ลุ้นกันต่อไปครับภาวนาขอให้ทางบูโยซาก้าฟิตทันในเกมสำคัญที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ครับ ประเด็นถัดไปก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับทางการจัดอันดับนะครับผมนักเตะที่ ได้รับคะแนนมากที่สุดแต่ละสโมสรนะครับ ซึ่งทางกรานิตชาก้าก็เป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนได้มากที่สุดมากกว่าเพื่อนร่วมทีมสโมสรอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ติดอันดับที่เจ็ดของสิบคนแรกนะครับ ก็ถือว่าเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ของกรานิตชาก้า ซึ่งทางกรานิตชาก้าก็ได้คะแนนอยู่ที่ แปดสิบจุดเก้า คะแนนครับ เรื่องของกรานิตชาก้าครับก็ไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับข่าวตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้นะครับทาง Sky Sports ครับออกมารายงานข่าวว่าทางกรานิตชาก้าเนี่ยอาจจะมีการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมเจ้าตัวนะครับอยากจะย้ายกลับไปเล่นในศึก บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับหลังจบฤดูกาลนี้ แล้วรายละเอียดของข่าวก็ระบุว่าสโมสรที่ให้ความสนใจดึงกรานิตชาก้าไปร่วมทีมก็คือสโมสรแฮร์ธ่า เบอร์ลินครับสื่อมีการเปิดเผยค่าตัวของกรานิตชาก้านะครับด้วยวัย ยี่สิบแปด ปีครับเขามีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์นะครับเพราะไม่คิดว่ากรานิตชาก้าจะมีข่าวการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ จบจากข่าวของกรานิตชาก้านะครับเรามาดูข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่อาจจะต่อสัญญาทางสโมสรต่อไปอย่างทางโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับผม เอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะนะครับออกมาเปิดเผยรายละเอียดดังกล่าวว่าทางโมฮัมเหม็ดเอลนี่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลต่อไปหลังจบฤดูกาลนี้นะครับผม เอเย่นต์ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวว่า เอลเนนี่จะต่อสัญญาใหม่กับทางอาร์เซนอลเขาจะไม่ย้ายไปกาลาตาสลายหรือตุรกี เอลเนนี่ไม่เคยคิดเรื่องการย้ายทีมเลยเขาแฮปปี้กับอาร์เซนอลและอาร์เตต้าก็เชื่อมั่นในตัวเขาซึ่งผลงานในเรื่องของเอลเนนี่ก็ทำผลงานได้คงเส้นคงวานะครับผม คือเป็นนักเตะที่ผมนับถือใจของเขานะฮะ เป็นนักเตะที่ไม่เคยออกมาปิปากบ่นสำหรับโอกาสในการลงสนามที่ไม่ค่อยมีมากนักนะครับอาจจะลงมาเป็นอะไรสำรองอาจจะลงมาเป็นตัวจริงบ้างแต่เขาก็เป็นนักเตะที่ทำทุกอย่างแล้วก็ลงเล่นอย่างเต็มที่เมื่อโอกาสมาถึงครับผมในความคิดส่วนตัวผมผมมองว่าการเก็บเอลเนนี่ต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับอาจจะลงมาเป็น backup สำรองให้กับแผงมิดฟิลด์อาร์เซนอลที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บในอนาคตครับผม ก็จับตาดูให้ดีครับสถานการณ์ของเอลเนนี่กับอาร์เซนอลหลังจบฤดูกาลนี้ครับ จบจากข่าวของเอลเนนี่นะครับผมเรามาเริ่มข่าวเกี่ยวกับทางพอลโมซันนะครับที่มีการแนะนำนะครับว่าอาร์เซนอลจะดึงตัวกุนมาร่วมทีมครับ ทางพอลโมซันก็แนะนำว่าเป็นดึงกุนอาเกโรมาร่วมทีมเลยพอเจ้าตัวเนี่ยคุ้นเคยกับสไตล์บอลอังกฤษอยู่แล้วและน่าจะเข้ากับระบบของทางอาร์เซนอลได้ กุนอาเกโรเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆและทางอาร์เตต้าก็เคยร่วมงานกับเขาตอนที่เป็นผู้ช่วยเป๊ปในทีมแมนซิตี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นข่าวการวิจารณ์การแนะนำเฉยๆนะครับมูลความจริงผมมองว่าทางกุนอาเกโรเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะย้ายออกจากลีกอังกฤษมากกว่านะครับผม เพราะอย่าลืมนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยอยู่ค้าแข่งกับแมนซิตี้เกือบสิบปีนะครับผมการที่จะย้ายไปอยู่สโมสรอื่นในลีกอังกฤษเนี่ยในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมมองว่าน่าอาจจะเป็นการหักหาญน้ำใจแมนซิตี้เกินไปครับผมจบจากข่าวของกุนอาเกโร่นะครับเรามาดูข่าวนักเตะอีกแล้วฮะเยาวชนไม่รู้ว่าเป็นใครครับผมสื่ออย่างทางฟุตเมคาโต้นะครับออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลและเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก วัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นดาวรุ่งของสโมสร อะไรก็ไม่รู้นะผมอ่านยากเหลือเกินสโมสรวาลองเซียนนะครับในลีกเดอฝรั่งเศสนะครับผมนักเตะรายนี้นะครับก็เป็นนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีนะครับ เมื่อไปดูทางมูลค่านักเตะนะครับทาง Transfer Market นะครับบอกมาเปิดเผยว่านักเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้เนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามแสน ยูโรครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจนะครับ ก็เข้าอีหลอบเดิมครับเข้าแผนการสร้างทีมของทางอาร์เตต้าและเอดูคือจับตามองดูนักเตะดาวรุ่งที่มีฝีเท้าดีนะครับเอามาเข้าอะคาเดมี่ของสโมสรนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับสำหรับอิสมาเอลดูกุเล่ครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ